ท่าทีแปลกๆนะคะของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่แสดงออกในงานรวมพลังรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันก็น่าจะมาจากกรณีกล้องวงจรปิดปลอมนะคะของกรุงเทพมหานครซึ่งลูกพรรคประชาธิปัตย์เองก็ได้สร้างเรื่องราวให้เกิดขึ้นโดยปราศจากการชี้แจงให้เข้าใจคุณประภาเล็กล้วนงามทีมข่าว DNN มีรายงานค่ะ
พรรคเพื่อไทยที่มีโอกาสเห็นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านพบกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ซึ่งคงสมใจหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพราะระหว่างการหาเสียงนายอภิสิทธิ์ร่ำร้องขอดีเบตกับนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่เว้นแต่ละวัน เมื่อเจอกันแล้วจึงมีโอกาสสนทนากันแต่แทนที่นายอภิสิทธิ์จะคุยกับนางสาวยิ่งลักษณ์ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการไปออกงานร่วมกัน ผู้นำฝ่ายค้านกลับฝากหัวหน้ารัฐบาลให้ดูแลเรื่องน้ำท่วมและการช่วยเหลือเกษตรกร เพื่อให้หายสงสัยจึงไปเปิดชื่องานดูให้ชัดๆจึงพบว่างานที่ทั้งสองคนไปออกร่วมกันคืองานรวมพลังรณรงค์ต้านคอร์รัปชัน ทำให้เข้าใจว่าที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่อยากจะคุยเรื่องการต่อต้านการทุจริตน่าจะมาจากเรื่องราวอื้อฉาวของการจัดซื้อกล้องวงจรปิดปลอมของกรุงเทพมหานครที่เป็นการโยนเรื่องกันไปมาระหว่างผู้ว่ากทมหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรกับอดีตผู้ว่ากทมนายอภิรักษ์โกษโยธินที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันทั้งคู่ โดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์อธิบายว่ามีการจัดซื้อและติดตั้งกล้องปลอมจริงแต่เป็นสมัยที่นายอภิรักษ์เป็นผู้ว่ากทม ภายหลังเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบที่แยกราชประสงค์ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ส่วนนายอภิรักษ์ระบุว่า ข่าวที่ออกมาว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จึงคลาดเคลื่อน เพราะนายอภิรักษ์พ้นจากตำแหน่งเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อกลับมาเป็นผู้ว่ารอบสองก็ลาออกในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จึงเห็นได้ว่าคำชี้แจงของผู้ว่าและอดีตผู้ว่ากทมจากพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันเองก็ยังขัดแย้งกัน จนไม่สามารถจับต้นชนปลายได้ถูกว่าจริงๆแล้วใครซื้อกล้องแล้วซื้อกล้องมาเพื่ออะไรส่วนเหตุผลที่ระบุว่าซื้อกล้องมาเพื่อสอดส่องผู้ชุมนุมจะว่าไปแล้วก็ดูเป็นข้ออ้างของพรรคประชาธิปัตย์ที่มักเห็นประชาชนที่มีความคิดเห็นทางการเมืองตรงกันข้ามเป็นศัตรู คล้ายกับการกระทำของรัฐบาลชุดที่แล้วที่สั่งให้ปราบปรามประชาชนจนมีผู้เสียชีวิต เก้าสิบสอง ศพ ด้วยเหตุนี้เราจึงได้เห็นหน้าเจือนๆของนายอภิสิทธิ์ที่มาร่วมงานต่อต้านการคอร์รัปชันเหมือนเกรงว่าจะมีคนมาตั้งคำถามว่าก่อนจะมารณรงค์ต่อต้านการทุจริตได้เก็บกวาดบ้านของตัวเองดีพอหรือยัง บุรพาเล็กล้นงามทีมข่าว DNN รายงาน